สวัสดีครับเมื่อวานวันที่เก้าพฤษภาคมเป็นวันฉลองชัยชนะของรัสเซียที่มีต่อเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งก็จัดเป็นประจำทุกปีนี้อยู่แล้วแต่ว่าปีนี้หลายฝ่ายนี่จับตามองนะครับว่างานจะยิ่งใหญ่แค่ไหนอีกอย่างที่คนรอฟังคือการพูดของปูตินว่าจะพูดอย่างไรบ้างการเดินสวนสนามในปีนี้มันก็ดูกร่อยๆไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับการขนอาวุธมาโชว์คือสิ่งที่ต้องทำทุกปีแต่ว่าปีนี้มันไม่เหมือนเดิมพวกบรรดาอาวุธต่างๆรัสเซียก็ทำเป็น mock-up หรือว่าอาวุธจำลองเพื่อการโชว์อยู่แล้วนะครับพวกขีปนาวุธนี่มีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตคือปีนี้รถถังรัสเซียหายเกลี้ยงมีแต่รถถัง ที สามสิบสี่ เก่าๆคันเดียวที่มาสวนสนามนะครับมันบ่งบอกว่าสภาพของรัสเซียไม่ค่อยดีมากนักดูหน้าปูตินก็หมองมองส่วนการกล่าวสุนทรพจน์ของปูตินก็เป็นอย่างที่แอดมินวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าว่าปูตินจะไม่ประกาศชัยชนะเหนือยูเครนแน่ๆเพราะไม่มีอะไรเป็นชัยชนะนะครับพอที่จะเอามาประกาศได้ถึงแม้ว่าตอนนี้รัสเซียจะยึดพื้นที่ของยูเครนได้แต่ว่ายูเครนรอโต้กลับอยู่และก็ไม่แน่ว่ารัสเซียจะต้านเอาไว้ได้นะครับปูตินยังมีความฉลาดอยู่ที่ไม่ประกาศชัยชนะเพราะว่าขืนประกาศชัยชนะไปมันก็ละอายแก่ใจเพราะสงครามยูเครนผ่านมาปีกว่าๆแล้วนะครับรัสเซียไม่มีชัยชนะพอที่จะนำมาประกาศได้มันพูดได้ไม่เต็มปากปูตินเลยทวงบุญคุณแทนว่าโซเวียตเนี่ยเป็นคนชนะเยอรมันเป็นคนยุติสงครามโลกครั้งที่สองทุกคนมีความสำนึกบุญคุณของรัสเซียนะครับมันเป็นอาการของคนจวนตัวไปไม่เป็นก็จะทวงบุญคุณแบบนี้และก็บอกว่าตะวันตกเนี่ยเป็นพวกนาซีทั้งหมดออกอาการเพ้อเจ้อนะครับและแน่นอนว่าปูตินจะเรียกร้องให้ชาวรัสเซียสนับสนุนปูตินในการทำสงครามกับยูเครนจับอาการของปูตินได้ว่าตอนนี้ปูตินนี่ปากกล้าขาสั่นเพราะว่าสภาพของรัสเซียในวันนี้อาการหนักกว่าที่คาดการไว้ปัญหามันมาหลายด้านนะครับโดยที่รัสเซียไม่ได้ประเมินไว้ล่วงหน้าเพราะมันผิดแผนมาตั้งแต่ต้นทุกวันนี้รัสเซียก็แค่ขายผ้าเอาหน้ารอดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทาง Wagner วันก่อนมีข่าวว่าเปลี่ยนท่าทีสู้ต่อในบาร์กมุตแล้วก็จะยึดให้ได้ในวันที่เก้าพฤษภาคมปรากฏว่าทำไม่ได้นะครับมีหนำซ้ำยังมีข่าวว่าตอนนี้ Wagner ก็ยังไม่ได้รับอาวุธจากกองทัพรัสเซียเลยทั้งที่กองทัพนี้สัญญาว่าจะให้พร้อมทั้งกองทัพรัสเซียนะครับส่งนายพลอามาเกดอนเซอร์เกย์โซโลวิกินเข้ามาเป็นผู้ประสานงานระหว่าง Wagner กับกองทัพรัสเซียสรุปนายพลอามาเกดอนก็ยังไม่เสียชีวิตเขายังอยู่นะครับแล้วก็กลับมาพร้อมกับหน้าที่ใหม่หลังจากที่โดนปลดออกไปในเมืองบาร์กมุตนอกจาก Wagner ไม่ได้อาวุธแล้วทหารรัสเซียที่ประจำอยู่ในบาร์กมุตก็มาถอนกำลังออกไปอีกเรื่องนี้ผู้นำ Wagner โกรธจัดมากบอกว่าทหารรัสเซียไม่มีฝีมือในการรบการที่ทหารรัสเซียถอนออกจากเมืองบาร์กมุตก็คงเป็นคำสั่งจากกองทัพนะครับไหนๆ Wagner ก็ด่าเละนี่อยู่แล้วก็สั่งถอนทหารรัสเซียซะเลยให้ Wagner โชว์ผลงานแบบเต็มที่ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าแตกหักแบบสมบูรณ์ได้เลยนะครับมันก็น่าสนใจว่า Wagner ถ้ารบตามลำพังกับยูเครนโดยที่ทหารรัสเซียนี่ถอนตัวออกไปแล้ว Wagner จะยึดบาร์กมุตได้ไหม มันก็บอกได้ดีว่าถึงแม้ว่าทางกองทัพรัสเซียจะยอมปูตินสัญญาว่าจะส่งอาวุธให้กับ Wagner แต่ว่าตอนนี้ Wagner ยังไม่ได้อาวุธ มีหนำซ้ำทหารรัสเซียก็ยังมาถอนกำลังออกไปอีก ก็แสดงว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยทิ้ง Wagner แล้วให้สู้ตามลำพังนะครับ มันก็เป็นโอกาสของกองพันอาซอฟกับกองทัพยูเครนที่จะจัดการกับ Wagner แต่ว่าแอดมินคิดว่าทางยูเครนจะไม่ผลีผลามมาก จะค่อยๆต้านตามแผนเดิมรอให้ดินแห้งแล้วก็โต้กลับและวันนั้น Wagner จะพบกับงานหนักแน่ แต่ว่าจะถึงขั้นเป็นจุดจบของ Wagner ไหม พริโกซินจะรอดไหม เราต้องรอดูต่อไปนะครับ นอกจากเราแล้วกองทัพรัสเซียก็รอดูน้ำหน้า Wagner ด้วยเช่นกันนะครับ